เสื้อขาวคนสวยพี่เสื้อดำคนสวยได้เลยค่ะใช่ซื้อเท่าไหร่เตรียมเงินให้พอดีเท่านั้นนะคะเพื่อความรวดเร็วของรางวัลเรายังมีอีกมากมายนะคะบอกแล้ว
เราจะมาดูนะว่าคนไทยรักชาติขนาดไหนนะครับผม มาแล้วครับ รอดูนะครับท่านผู้ชมครับ ความภาคภูมิใจของคนไทยยืนแล้วครับเห็นไหมทุกคนยืนหมดเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากครับ นี่เห็นก็ขนลุกแล้วนะครับ นี่ครับนิ่งกันหมดเลยนะครับผม โอ้โห
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
ขนลุกเลยครับผม
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ
ชาวต่างชาติก็ยืนด้วยนะครับ
แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะมิให้ใครคุมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ
ชมนะวันนี้นะครับ
เชิญนะคะ
ผมจะมาดูนะครับ
เรียนเชิญนะคะที่ผ่านไปผ่านมาหน้า
คนไทย ยืน
ฮัลโหล
ร้านสมาคมแม่บ้านทหาร
ตรงเคารพธงชาติเวลา 18 นาฬิกานะฮะในงานกาชาดไทยนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เงินสดฝั่งขวาเงินโอนฝั่งซ้ายนะคะ
ดูผู้คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ขวานี้ค่ะต่อน้องผู้เสื้อขาวคนสวยพี่เสื้อดำคนสวยได้เลยค่ะใช่ซื้อเท่าไหร่เตรียมเงินให้พอดีเท่านั้นนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
เราจะมาดูนะว่าคนไทยรักชาติขนาดไหนนะครับผม รอสักครู่นะครับเหลืออีกสัก
เหลือเวลาอีก3 นาทีครับผม
3 นาทีนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเคารพหยุดเคารพธงชาติชั่วคราวครับผม
3 นาที100 คนยังทันอยู่
ท่านอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่เราทันอยู่ค่ะ
<laughs> ไวมากครับ
3 นาที100 คนค่ะเรายังทันอยู่
นี่คือความ
เดี๋ยว เจ้าหน้าที่แม่บ้านชุดเก่านะครับที่อยู่ตั้งแต่เช้าก็จะออกเวรชุดใหม่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนครับก็ใช้เวลาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนทีมกันประมาณ5 นาทีนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
สามัคคีของคนไทยนะฮะเดี๋ยวดูว่า ความสามัคคีของคนไทยจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยที่ ไม่ได้นัดหมายกันนะฮะยืนตรงพร้อมกันนะครับ
แต่ว่า เราจำหน่ายตั๋วเร็วอยู่แล้วค่ะ
ก็ถือว่า
ไม่นานค่ะ
สุดยอดนะครับที่
ก็แอบเล่าให้ประชาชนฟังนะคะชุดที่จะเปลี่ยนเป็นชุดจาก
คนไทย ทำแบบนี้นะเป็น
กรมข่าวทหารบกนะคะ เห็นการที่เราพาผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่ฝ่ายสามีก็ทำหน้าที่ในการอธิบายว่า
ถือว่าหนึ่งในโลกแล้วกันนะครับ ที่ไม่มีประเทศไหน เหมือนประเทศไทยนะครับผม
ในเชิงทางการทูตนะคะ
เพราะว่าเขมรนะครับ
ทางผวก็ได้ทำหน้าที่เต็มที่แล้ววันนี้ช่วยเชียร์ช่วยอุดหนุนด้วยนะ
ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะก๊อปนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าก็
คะ
ครับ
ต้องช่วยเชียร์ช่วยอุดหนุนกับกรมการข่าวด้วยนะคะเป็นอีกล็อตหนึ่งนะคะเพราะว่าสามี
ก๊อปวัฒนธรรมของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นยืนตรงเคารพธงชาตินะครับหรือว่า วัฒนธรรมต่างๆนะครับ
ไปช่วยทั้งเรื่องของทูตทหารแล้วนะคะต่อไปภรรยาจะมาทำหน้าที่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจำหน่ายตั๋วนะคะ
ศิลปะวัฒนธรรมก็ ก๊อปแล้วก็ไปบอกว่าเป็นของตัวเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาร่วม รับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม
เตรียมนะคะ เงินสดขวามือนะคะเงินโอนฝั่งซ้ายมือนะคะ คูปองใบละ25 บาทนะคะ4ใบ100 บาทนะคะแนะนำว่าซื้อเท่าไหร่นะคะเตรียมเงินให้พอดี
นี่ก็คือสมาคมแม่บ้านทหารบกนะครับ
ตามจำนวนที่ซื้อนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
เมื่อกี้ผมก็ได้นำเงินนะครับจำนวน300 บาทนะครับ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญนะคะ
เอาไปช่วยนะครับ ทหารที่ เสียสละนะครับ เขาก็จะมีกล่องหยอดอยู่นะครับตู้หยอดอยู่ ก็ไม่มากนะครับ ก็ถือว่าได้ช่วยนะครับ
โอเคนะคะเหลือเวลาอีกกี่นาทีคะคุณพี่
อีก1 นาทีครับผม
อีก เดี๋ยวอีก1 นาทีนะคะ เราจะเคารพธงชาติ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเบรกอีก
เดี๋ยวเราเคารพธงชาติ
5 นาทีนะคะ
เดี๋ยวเรามาเคารพธงชาติพร้อมๆกันนะครับวันนี้มีช่อง 5 นะครับก็จะมาบันทึกเทป
เสียงหนูน่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ
ด้วยนะครับ ครับผม
นี่นะครับดูรอดูนะครับผม
นะคะเดี๋ยว ไม่ต้องซีเรียสนะคะของรางวัลเรายังมีอีกมากมายนะคะ ของรางวัลเรายังมีอีกมากมาย
มาแล้วครับ รอดูนะครับท่านผู้ชมครับ ความภาคภูมิใจของคนไทยยืนแล้วครับเห็นไหมทุกคนยืนหมดเลยนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากครับ นี่เห็นก็ขนลุกแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเวลาเลยเขาก็ยืนแล้วนะฮะ นี่ครับนิ่งกันหมดเลยนะครับผม โอ้โห
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
ขนลุกเลยครับผม
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ
ชาวต่างชาติก็ยืนด้วยนะครับ
แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะมิให้ใครคุมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี
โอ้โหความภูมิใจมากเลยนะครับผม
พลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ขอบคุณครับ
นี่นะครับนี่คือ หนึ่งในโลกจริงๆนะฮะแล้วก็
เดี๋ยวเราจะเบรกประมาณ 5 นาทีนะคะระหว่างที่เปลี่ยนชุดนะคะ
เพลงชาติจบนะฮะคนก็เดิน
เปลี่ยนผัดครับ
ตามปกติ
แต่ว่า
เปลี่ยนผัด
เลยนะฮะ
เรายัง
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยว
เมื่อกี้เหมือนโดน
ฟังรอสักครู่หนึ่ง
สิ่งอะไรที่สะกดจิตใจนะฮะ
ซ้ายมือนะคะเป็นเงินทอง
ให้ทุกคนยืนทุกคนนะครับผม
ขวามือนะคะเป็นเงินสด
ว้าวนี่ครับเมืองไทยสุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่ช่วงนี้ขอสลับหน้าที่นิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะ
โอ้โหนี่ฮะ
รอสักครู่หนึ่งนะคะขวามือเป็นเงินสดค่ะเดินขึ้นไป
ขนลุกเลยนะเมื่อกี้นะแบบคนยืนเยอะ จริงๆนะเมื่อกี้แบบทุกคนเลยนะครับ ไม่มีใครกระดุกกระดิกไปไหนเลยนะครับ สุดยอดจริงพอเพลงชาติจบลงนะครับทุกคนก็เดินต่อนะครับ ก็ทำกิจกรรมต่อไปนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในโลกเท่านั้นนะครับที่จะมีแบบนี้นะที่ทำแบบนี้ได้นะครับ เขมรก็จะเข้มอย่างเดียวนะครับผม นี่คือระเบียบวินัยนะครับ ทางสังคมของคนไทยแล้วก็ เขาไม่ได้บังคับกันนะครับแต่ว่าคนไทยทุกคนก็คือ รู้จักสามัคคีรักชาติรักศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ สิ่งที่ คนทั่วโลกนะไม่มีแบบเหมือนคนไทยนะครับ ก็คือ มีน้ำหนึ่งน้ำใจอันเดียวกันนะครับ มีความสามัคคีนะครับ สุดยอดมากนะเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย ทุกคนยืนหมดเลยนะครับพอเพลงชาติไทยจบทุกคนก็เดินตามปกตินะครับ โอ้โหนี่ผู้คน วันนี้เยอะมากนะครับ อ้าวนี่ก็นักท่องเที่ยวด้วยเหรอ เป็นนักท่องเที่ยวด้วยเหรอ ฮะ
เจอตรงไอวิเชียนมาศ
นี่ จิ้มตูดจิ้มตูด
เขาก็เดินหาตัวนี่เพื่อนเพื่อนไปเดี๋ยวไปเจอดิซิเวลเพราะว่ากูจะเดินไปร้านนู้นไงร้านไหนอะ
นี่บิดตัว เมื่อกี้ก็ยืนเคารพธงชาติด้วยนะ <laughs> ว้าวคนเยอะจริงๆนะครับ สุดยอดมากนะ เมื่อกี้ได้เห็นนะความรักสามัคคีของคนไทยนะครับ ยืนเพื่อให้ สำหรับบรรพบุรุษไทยที่กอบกู้เอกราชมานะเมื่อกี้นะครับเป็นการยืน เคารพนะครับ บรรพบุรุษของคนไทยนะครับแล้วก็ รู้จักรักสามัคคีนะครับ คนไทยก็คือ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ที่ไม่มีที่ทั่วโลกที่ไหน เหมือนประเทศไทยนะครับก็คือพูดได้เลยว่าหนึ่งเดียวในโลกโอ้โหนี่นั่งกินข้าวกันนะครับเพราะเหนื่อยนะเดินเที่ยวคนก็เยอะนะครับผม
ทุกคนรู้ว่า
ท่านสวนลุมพินีเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 4:30
นี่ฮะผู้คนวันนี้นะครับมาเยอะ
2 นาฬิกาทุกวัน
วันนี้ก็คือวันที่
ขอให้ผู้ใช้บริการทุกท่านโปรดช่วยกันรักษาความสะอาด
19 ธันวาคมพ.ศ.
เช่นการคัดแยกขยะตามประเภทในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ให้
2568 นะครับผม ก็ลืมบอกวันที่ตั้งแต่แรก
โปรดงดใช้บรรจุภัณฑ์ประเภทโฟมและพลาสติก เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมในสวน สวนลุมพินีอนุญาตให้ขี่จักรยานในเส้นทางจักรยานได้เฉพาะเวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเท่านั้น โดยควบคุมความเร็วไม่เกิน
ว้าวผู้คนเยอะมากนะครับ
ชั่วโมง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ สวนลุมพินีมีระเบียบห้ามสูบบุหรี่ ห้ามสูบกัญชา ห้ามดื่มสุราและบุหรี่สิ่งมึนเมาในสวน ห้ามให้อาหารนก และห้ามนำสัตว์อื่นๆเข้ามาภายในสวน การเดินวิ่งออกกำลังกายขอให้ใช้ความระมัดระวัง
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
สำหรับประชาชน
ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
กรุณาล็อกประตูให้เรียบร้อย
ว้าวคนเยอะมาก
มีค่าไว้ในรถ ในกรณีจอดรถซ้อนคัน กรุณาปลดล็อกเบรกมือ